การให้สัมภาษณ์เหรอสัมภาษณ์สื่อเหรอ ก็ถ้าสื่อเขาเขาจะสัมภาษณ์เนี่ยนะครับลุงช่างก็ต้องปรึกษาทนายความนะครับว่า อะไรที่พูดได้อะไรที่ให้สัมภาษณ์ได้ไม่สัมภาษณ์ได้เนาะ <coughs> นะการหลบสื่อมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ นะครับ <coughs> การหลบสื่อไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับโดยเฉพาะสื่อใหญ่ เรา พูดได้เท่าที่เราพูดได้แหละนะครับการจะ เซ้าซี้เอาคำตอบจากเรามันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะพูดหรือไม่พูดเนาะนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาถามอะไรมันก็ตอบหมด เมื่อก่อนอ่ะใช่ครับ ถ้าสื่อเขาถามอะไรลุงช่างตอบหมดนะครับ นะก็ไม่เคยไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ยังว่าแหละนะประสบการณ์ชีวิตนะครับมันทำให้ ทำให้เราได้จดจำ นะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ต่อมา เรื่องอะไรอีก นะ เรื่องที่ดินใช่ไหม น่าเห็นป้าไปเปลยอยู่ เรื่องที่ดิน เรื่องที่ดินสองงาน กับอีก กับอีกอะไรเอ่ยนะจำไม่ได้ สองงานกับอีกกี่อีกกี่ตารางวาเนี่ยนะครับอีกกี่ตารางวาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่า มันยังอยู่ในขั้นตอนที่ <coughs> ที่ต้องทำนะครับทำเรื่องขออนุญาตนะครับขอออกโฉนดอะไรต่างๆเนาะ นะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็คงติดตามมานาน นะครับติดตามมานานลุงช่างก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้นะครับ <coughs> ไม่ค่อยอยากจะ ทำให้เรื่องนี้ให้มันเป็นประเด็นเท่าไหร่ นะครับการที่ เราจะ ติดต่อราชการอะไรต่างๆเนาะเราก็ต้อง เราก็ต้องเงียบไปดีที่สุดนะครับไม่ต้องไป เอามาพูดในโลกโซเชียลมันจนบางทีมัน มันดูเป็นสับสนวุ่นวายไปหมดนะครับก็อยากจะให้ เรื่องทุกอย่างมัน มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนเนาะแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะ เอฟ ซี ที พี ก็ติดตามลุงช่างมาก็ ตั้งแต่เป็นคดีความเนาะเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกป่าไม้นะร่วมกันตัดไม้ต่างๆนะครับเราก็สู้ เรื่องเจตนาหรือไม่ได้เจตนาหรือการลุกป่าไม่ลุกป่าเนาะเราก็สู้กันมานะครับ เอฟ ซี ก็รู้แล้วแหละว่ามันมันลงเอยด้วยด้วยยังไงเนาะนะครับ <coughs> รอตามขั้นตอนเดี๋ยวพวกมันไส้คนใหม่ๆ ก็ ทำตามลำดับขั้นตอนแหละนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะครับ เพราะว่าเราได้ ลุงช่างประสนผักเองก็ได้ ได้ว่าจ้างเนาะทนายความนะครับทำเรื่องราวต่างๆให้ นะเป็นทนายท่านเดียวกันที่ <coughs> ที่ ที่ทำธุระที่ไปธุระต่างๆกับช่างตั้มพอลลี่นั่นแหละนะครับ ใช้ทนายท่านเดียวกันเนาะในการทำ นะครับในการขอ เดินเรื่องเอกสารอะไรต่างๆเนาะวันนี้ก็ได้ไป ไปพบ นะทนายอีกท่านหนึ่งนะครับส่วนทนาย ที่ว่าความให้วันนี้ก็เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับกรุงเทพนะครับก็คงจะในระหว่างทางก็คงจะแวะ ไปพักระหว่างทางก่อนก็ได้พรุ่งนี้น่าจะ ท่านก็คงจะเดินทางไปที่ปากใต้เนาะนะครับปากใต้อีกทีหนึ่ง นะ คุณออยโรจน์ขอบคุณครับ มันเป็นเป็นเรื่องที่ต้องให้เกียรติเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาเรื่อง ทุกอย่างมาลงในโลกโซเชียลหมดมันมันไม่มันไม่ใช่เนาะนะครับการติดต่อราชการอะไรต่างๆนะครับก็ต้องรอคิวอ๋อใช่ครับต้องรอคิวเป็นธรรมดาถูกต้องครับ <coughs> คิวขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับมันอยู่ในกระบวนการ นะ อ๋อคุณกัลยาณีครับโอเคนะครับเรื่องที่ดินก็ เอาง่ายๆก็คือนะครับสรุปง่ายๆเนาะ เอาจากปากลุงช่างนี่แหละนะครับฟังจากปากลุงช่างนี่แหละนะไม่เยินเยอะเอาสั้นๆนะครับ ก็เป็นเรื่องดีแล้วกันนะครับเป็น เป็นเรื่องที่ดีครับดีขึ้นตามลำดับ นะส่วน อนาคตมันจะเป็นยังไงก็ ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ เหนื่อยไหมคะลุงฮักเธอตาลีน่าไม่เหนื่อยครับปกติครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องลุงพันธ์นะเรื่องลุงพันธ์ คุณวัชรพลศรีศรีสุขคดียกฟ้องครับยกฟ้องครับอะไรนี่ ขะขะดีนะไม่ใช่คดีนะครับขะขอไข่นะขะดียกฟ้องนะครับยกฟ้องครับ ยกฟ้องครับ อันนี้เราไม่รู้เนาะคุณวัชรพลนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกนะครับบอกเลยว่าไม่มีใครรู้นะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้อ่านคำพิพากษา นะครับไม่มีใครรู้แน่นอนลุงช่างเองก็ยัง เป็นเจ้าของ เป็นจำเลยในคดียังไม่รู้เลยนะครับว่า ว่าศาลท่านจะพิจารณายังไงเนาะนะครับ ก็เท่าที่ทราบนะที่แรกลุงช่างก็ไม่ได้รู้เนาะ วันนี้ก็ได้ถามป้าสนผักด้วยนะครับว่า ได้รับเอกสาร ได้รับเอกสารจากศาลหรือยังนะ ก็ถามแอนแอนบอกว่ามาแล้วนะถามแอดมินแอนแอดมินแอนบอกว่ามาแล้วส่งให้ป้าแล้ว นะครับส่งให้ป้าสนผักแล้วลุงช่างก็เลยถามป้าสนผักว่า เอกสารได้รับมานะให้ แจ้งให้ทนายท่านทราบหรือยัง นะป้าแตนบอกว่าให้แล้วนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องจริงเนาะเกี่ยวกับ การอ่านคำพิพากษา นะครับ ของศาลอุทธรณ์นะครับ ซึ่งเป็นศาลที่สองที่ลุงช่างนะครับต่อสู้อยู่ นะครับก็คือ วันที่สิบสามสิงหานะครับวันที่สิบสามสิงหาเป็น เป็นวันอ่านคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์นะครับ ก็น่าจะไป ก็น่าจะไปที่ศาลมุกดาหารนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับเป็นพื้นที่เกิดเหตุเป็นคดีที่นั่นเนาะก็น่าจะอ่านที่ศาลมุกดาหารนะครับ <coughs> วันนี้ไม่เรียนอภิธรรมเลยมีแต่เวลาเข้ามาทักทายลุงพลและเพื่อน ครับคุณอ้อมครับ ก็แบ่งเวลาให้ถูกเนาะนะครับ โอเคนะครับสิบสามคุณอภัยวันรอสิบสามครับรอครับลุงช่างก็ใจจดใจจ่ออยู่นะครับใจจดใจจ่อ นะครับวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับ ก็ทราบไปพร้อมๆกันเนาะนะครับหลายคนก็เป็นห่วงว่า จะมีสื่อใหญ่ลงพื้นที่ไหม อันนี้ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้ นะ หลายคนก็พยายามออกมา เป็นหมอดูหมอเดาเนาะเป็นหมอเดา ว่าสื่อใหญ่คงจะให้ความสนใจ อาจจะลงพื้นที่อีกเหมือนเคยนะครับอาจจะมา ขอสัมภาษณ์ลุง ป้าเหมือนเดิมนะเกาะติด คำพิพากษาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะ เราก็รอดูครับว่าใกล้วันจริงๆมันจะมีมาไหมนะครับจะมีสื่อใหญ่มาไหม แต่ก็ยังว่าแหละนะครับ คือสื่อทุกสำนักนะครับถ้าข่าวไหนที่เป็นข่าวที่คนสนใจนะครับเป็นข่าวที่ ที่คนสนใจมากๆนะครับสื่อใหญ่เขาจะไม่ค่อยพลาดนะเราคิดแค่นี้แหละนะครับ แต่จะให้เดาทางสื่อเราบางทีเราเดาไม่ได้หรอกนะครับมันขึ้นอยู่กับ ว่าข่าวนั้นยังมีคนให้ความสนใจไหมนะครับ <coughs> คุณอภัยวันคงมาแหละ คุณวันพี่จำนงสวัสดีครับ ค่อยก็คือกันเป็นกำลังใจให้คุณหัวหยองครับผมขอบคุณครับคุณไอแอมนันทนาสวัสดีครับ <coughs> ส่วนไทยบ้านนอกนะอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องของไทยบ้านนอกวันนี้ลุงช่างก็เดินเดินทางไปหาแม่นกเนี่ยนะครับได้โทรศัพท์ไปถามเส้นทางกับไทยบ้านนอกเนาะนะครับก็ได้ เปิดโฟนคุยนะครับกับไทยบ้านนอกนะในระหว่าง เดินทางนะครับว่า สรุปคือ ไทยบ้านนอกก็บอกเนาะ อ๋อที่ไม่ได้เรียนคือวันหยุดจ้าอ๋อเรียนใช่ไหมครับเรียนอะไรอยู่คุณอ้อม ถ้ามาจะให้สัมภาษณ์ไหมคุณออนซอรี่ เอ่อ การให้สัมภาษณ์เหรอสัมภาษณ์สื่อเหรอ ก็ถ้าสื่อเขาเขาจะสัมภาษณ์เนี่ยนะครับลุงช่างก็ต้องปรึกษาทนายความนะครับว่า อะไรที่พูดได้อะไรที่ให้สัมภาษณ์ได้ไม่สัมภาษณ์ได้เนาะ <coughs> นะการหลบสื่อมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ นะครับ <coughs> การหลบสื่อไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับโดยเฉพาะสื่อใหญ่ เรา พูดได้เท่าที่เราพูดได้แหละนะครับการจะ เซ้าซี้เอาคำตอบจากเรามันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะพูดหรือไม่พูดเนาะนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาถามอะไรมันก็ตอบหมด เมื่อก่อนอ่ะใช่ครับ ถ้าสื่อเขาถามอะไรลุงช่างตอบหมดนะครับนะก็ไม่เคยไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ยังว่าแหละนะประสบการณ์ชีวิตนะครับมันทำให้ ทำให้เราได้จดจำ นะ ก็คือเขาถาม มันมีอย่างนี้ครับมันจะมีข้อตกลงในระหว่างที่เราจะ สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะครับ อย่าง ที่ลุงช่างที่ผ่านๆมาลุงช่างจะถามสื่อก่อนเสมอนะครับอาศัยประสบการณ์ที่เราอยู่ ในโลก โลกของสื่อว่า สื่อต้องการนำเสนอเรื่องอะไรจะถามเรื่องอะไรก่อนเสมอนะถามก่อน ก่อนที่จะ ตั้งกล้องและขอสัมภาษณ์เรื่องราวต่างๆที่เขาต้องการเนาะ นะครับ ถ้าประเด็นไหนที่เราให้ไม่ได้เราก็จะบอกสื่อไปว่า <coughs> เราไม่ขอตอบนะประเด็นนี้เขาก็จะเลี่ยงคำถามพวกนั้นออกไปเนาะ นะเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันแหละนะครับ เราก็เปรียบเสมือนแหล่งข่าวที่ที่เขาจะต้องนำเสนอ นะครับต้องนำเสนอ ประสบการณ์จะสอนให้เรารู้เขารู้เราขอบคุณครับ ลุงช่างก็ไม่ได้ไม่ได้มีอคติอะไรกับสื่อนะ นะครับไม่มีอคติกับสื่อ แต่ก็ที่เรื่องเรื่องผ่านมานะที่เรื่องมันผ่านมาผ่านมาเกี่ยวกับสื่อนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านคงจำได้ดี เนาะเราก็ไม่ต้องไปเท้าความกันเนาะ นะครับไม่ต้องไปเท้าความกัน นะครับให้มันผ่านไป นะ